สวัสดีค่ะเพื่อนพามา เก็บสะเดานะคะ อันนี้เป็นสะเดา
เราจืด
นี่นะ นี่ค่ะเพื่อนสะเดาจืดนะคะที่ ตอนกิ่งไว้เราก็มาเก็บซะเลยนี่ออกดอก นี่ค่ะ โอ้ มาเก็บ สะเดาจืดนะก็ คือขมแต่ว่าไม่มากนะ ไม่ขมเท่าสะเดา ป่านะไม่เคยสะเดาธรรมชาติอะสะเดา <laughs> สะเดาธรรมชาติ สะเดาทั่วไปอะ เป็นสะเดาจืดนะคะนี่ดอกก็ รสชาติอร่อยดี นี่ค่ะ ดอกนะ เก็บไปต้มจิ้มน้ำพริกนี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ บ้านนี้เอาแบบ บ้านๆดิบๆ หยาบๆนี่ นี่ค่ะเพื่อน สะเดารสขม แต่ว่าไม่มาก เก็บได้หมดไหมนี่ ฮะจะตายไหม นี่เก็บไปไหม
แล้ว นี่ตรงนี้ ที่นั่นพอ
ตายทำไมนี่ เก็บไม่หมดเก็บประมาณนี้เนาะ นี่จ้า เอาเก็บกิ่งๆไม่ต้องเก็บเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตายนะคะนี่ค่ะ พอกินมื้อเย็นอ่ะนี่
แบบว่า
นี่ค่ะเพื่อน เราพาไปเก็บต้นนั้นต่อนะอันนี้เป็นต้นที่ปลูกลงดินนะเพื่อน โอ้ ฮัลโหล อ๋อเก็บสะเดา อันนี้วิดีโอ แอบถ่าย อันนี้ค่ะนี่แอบถ่าย คนเยอรมันค่ะ คนเยอรมัน มาอยู่10 ปีแล้วค่ะแต่งกับสาวไทย บ้านเฮา นี่ค่ะ อันนี้ก็ ยอดไอ้นี่แหละแก่แล้ว นี่ยังกินได้นี่ยอดแต่ว่าดอกมันจะอร่อยนะ แน่ อันนี้ก็เอาแต่ดอกแล้วกัน กินไม่หวานไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อน ปลูกไว้ข้างสระนี่นะ สระนี้ไม่รู้มีปลาหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่มีเบ็ดนะ น่าจะมีอยู่เพราะว่าเคยเลี้ยง พ่อเคยเลี้ยงไว้นะคะปลานิล นี่ค่ะก็ ไม่มีเบ็ดนะถ้ามีเบ็ดจะมาตกเนี่ยไปนั่งตกริมต้นมะม่วงตรงนู้นนะมะม่วงยักษ์นะรอ ไม่ออกดอกสักทีนะเพื่อน ลูกใหญ่มากไม่รู้มะม่วงอะไรนะ ต้นมะม่วงนอนอ่านหนังสือเนาะตรงนั้นอะเดี๋ยวหลังมานั่งใต้ต้นมะม่วงมั่งดีกว่าเอาเสื่อมาปู โอ้ยมืดว่ะ เอาอะไรแฟก รดน้ำต้นไม้ มะขามเทศออกดอกแล้วค่ะเพื่อน ว่าจะทันได้กินอยู่นะเย่เย่ นาคนี่ไอ้นาคนะไอ้นาคชอบหยอกนะ นาค ไม่กลัวคนเลยนาค ชอบกระโดดใส่นะ แล้วเจ็บมากเลยมันเอาเล็บตะครุบเรา <laughs> ตาสีเหลืองนะตาสีเหลืองไม่ได้เป็นดีซ่านนะ ตาสีเหลืองทองดูดูดู อ้วนน่ากินอะกินแทนหมูดีมั้ยเนี่ย นะ เดี๋ยวมาโดน โอ้ยไป นี่ค่ะได้วันนี้เดี๋ยวเราก็กิน สะเดานะลวกนี่ค่ะได้ประมาณนี้ก็โอ้กินไม่หวัดไม่ไหวนะ นี่ค่ะผักเนาะผัก ก็จะมีผักพวกเนี้ยแต่ว่าผัก พวกผักระยะสั้นนะไม่ได้ปลูกมีพวกผัก ที่เป็นต้นไม้ประมาณเนี้ยเนาะ ผักระยะสั้นก็มีปลูกตอนนี้เริ่มปลูกผักชีแล้วค่ะ ผักชีแต่ว่าปลูกข้างนอกไก่มัน หมามันไปเขี่ยเราต้องทำแบบทำสวนอย่างดีเลยอะแต่ว่าเราอยู่ไม่นานไง เดี๋ยวอยู่ไม่นานนี่เดี๋ยว ก็คืออยู่ไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยปลูกใส่กระถางดีกว่าเนาะกระถางมันจะไอ้นี่กว่า เพื่อนๆก็มีทั้งดอกทั้ง ไอ้นี่นะสะเดาจืดนะ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆถามหา ต้นพันธุ์อีกไม่รู้ว่า อนาคตก็จะ เราแอบตอนขายดีกว่า <laughs> แต่มันต้องไปส่งล้อเล่นนะคะเพื่อนนี่สะเดาจืดนะคะ โอเค เดี๋ยว <coughs> รอให้ เนาะอีกปีสองอีกปีเราอาจจะได้มานะ ว่าลุงเกษียณแล้วตอนนี้ก็ นี่ค่ะ สะเดาจืดค่ะโอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้ว สวัสดีค่ะพามาเก็บผักยามเย็นเนาะ นี่ จืดค่ะนาค นาคมาบ๊ายบาย มาบ๊ายบาย อันนี้ นี่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ค่ะเพื่อน เด็ดเอาแต่ดอกแบบนี้เนาะ นะคะ ให้เหลือ แต่ใบอ่อนๆแล้วก็ดอกแล้วก็เราก็จะไปต้มเนาะ ก็ต้มแค่แป๊บ นี่ ลวกไปเลยจ้าแป๊บเดียว หวานเป็นลมขมเป็นยานะจ๊ะ สะเดาจ้ะสะเดาจืดนะจ๊ะ พอแล้วนี่ ใส่เลยนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย